สวัสดี คนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ Live สดครั้งที่ยี่สิบ ก็มาพบกันอีกครั้งเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ ใครที่เคยเรียนกับผมไป วันนี้มา Live สดอีกแล้ว ก็วันนี้เราจะหัวข้อของเราวันนี้ก็คือจะเป็นอะไรนะวิธีต่อไฟหน้าบ้านให้ติดเองเนาะโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อฟ้ามืด อืม ก็มาดูกันมันคืออะไรนะครับหัวข้อนี้ เราจะมาทำอะไรกัน โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูเนื้อหาวันนี้กันดีกว่านะครับ Live สดครั้งที่ยี่สิบเนาะ อ่ะโอเคสไลด์ขึ้นไหม สวัสดีคนดูด้วยเนาะ ทักทายกันได้นะครับใครที่เข้ามาดูหรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนาะ เป็นความรู้นะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มหัวข้อวันนี้กันนะครับ ก็เนื้อหาของเราวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ที่มันจะคอยสั่งการเนาะให้ไฟหน้าบ้านเราเนี่ยมันติดขึ้นมาเอง นะครับ โดยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเนาะ เราปล่อยไว้เฉยๆเลย พอมืดเมื่อไหร่เนี่ยไฟก็จะสว่างขึ้นมาที ไม่ต้องไปเดินกดแล้ว เดี๋ยวมารู้จักกัน ก่อนที่จะไปรู้จักสวิตช์ตัวนั้นนะครับ ขอพูดถึงสวิตช์ทั่วๆไปที่เราพบเจอกันภายในที่อยู่อาศัยเนาะ หรือที่ใช้กันทั่วไป ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็อย่างที่เห็นในรูปเลยเห็นไหมจะมีสวิตช์หลากหลายรูปแบบ อ่า ก็มันก็มีหลายแบบเนาะ แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ ว่ามันจะมีรูปทรงแบบไหนบ้างนะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ ก็คือสวิตช์เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด จริงๆก็มีหลายตัวนะ แต่ที่ใช้กันโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเจอกันอยู่สองตัวนะครับ อันแรกก่อนเลยก็คือจะเป็น สวิตช์หนึ่งทางนะครับ สวิตช์หนึ่งทาง สวิตช์หนึ่งทางก็ใช้กันบ่อยอยู่แล้วเนาะ อันนี้นะครับก็คือเปิดไฟในบ้านนะครับ เปิดไฟต่างๆเนาะ เปิดไฟให้มันสว่างขึ้นมาปิดได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือสวิตช์สองทางนะครับ อันนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ก่อน หน้าตาจะคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ สไลด์ต่อไปด้วยครับ โอเค เรามาดูกันตัวแรกก่อนเลย สวิตช์ไฟ หนึ่งทาง เนี่ยก็เป็นสวิตช์ไฟทั่วๆไปเนาะที่ใช้งานกัน เปิดปิดไฟในบ้าน ไฟหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา ซึ่งเวลาเราสังเกตนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นสวิตช์อะไรอ่ะสองทางหรือหนึ่งทางเนาะ ก็คือให้เราดูที่ ตรงนี้เลย เห็นไหม ขีดดำๆเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ สวิตช์หนึ่งทางเนี่ยจะมีขีดดำๆตรงนี้ เห็นไหม เห็นของจริงไหม อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ หรือดูที่ข้างหลังก็ได้นะครับ ข้างหลังเนี่ยมันจะมีการเขียนอยู่ว่า มันจะเขียนเป็นวงจรอยู่เนาะ ก็คือเป็นสะพานไฟหนึ่งเส้นทางนะครับ อันนี้แหละเขาจะเรียกว่าสวิตช์ไฟหนึ่งทาง เอาไว้ใช้เปิดปิดไฟทั่วๆไปเลย หรือใครจะเอาประยุกต์ไป เปิดอย่างอื่นก็ได้นะ แต่สวิตช์ตัวนี้มันจะทนกระแสได้แค่สิบหกแอมป์นะครับ ก็ เขาทำมาเพื่อเปิดไฟเนาะ ก็ใช้เปิดไฟเถอะ นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์หนึ่งทางเนาะ เห็นไหม อ่า โอเค อ่ะ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับก็คือ <coughs> เราจะมาดูสวิตช์ไฟสองทางกันก่อน ส่วนใหญ่แล้วสวิตช์ไฟสองทางเนี่ยเราจะใช้ที่เคยเห็นนะก็คือจะเป็นไฟตรงบันไดนะครับก็คือการทำงานเนี่ยอย่างเช่นนะเวลาเราอยู่ข้างล่างเนาะเดินขึ้นไปชั้นสองเรากดเรากดเปิดไฟก่อนจากข้างล่าง ก็เดินขึ้นไปใช่ไหม แล้วข้างบนเนี่ยก็จะมีสวิตช์สองทางอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อเรากดข้างบนเนี่ยไฟตรงตรงบันไดเนี่ยก็จะดับลง หรือเรากดเปิดไฟข้างบนนะครับแล้วก็เดินลงมาปิดข้างล่างก็ได้อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่ของสวิตช์ไฟสองทาง ก็คืออาจจะใช้เป็นไฟตรงบันไดนะครับหรือจะเป็นโรงจอดรถก็ได้เนาะแล้วก็ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานนะว่าเราอยากจะเอาไปเปิดใช้งานยังไงนะแต่สวิตช์ไฟสองทางการทำงานเป็นอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เวลาสังเกตไอตัวสวิตช์สองทางตัวเนี้ยมันเริ่มจะหน้าตาคล้ายๆกันเนาะด้านขวาเนี่ยเป็นหนึ่งทางนะ อันนี้เป็นสองทาง หน้าตาคล้ายๆกัน อ่า เวลาสังเกตคือให้สังเกตข้างหลังนะครับข้างหลังตรงนี้ที่มันจะมีขั้ว ให้เราเสียบเสียบสายเข้าไปเนี่ย คือสวิตช์สองทางสังเกตง่ายๆนะครับมันจะมีตัวเลขนะมีตัวเลขตามที่ขึ้นอยู่บนสไลด์ คือมันจะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามอย่างเงี้ย ถ้าเราเจออย่างเงี้ยคือจะเป็นสวิตช์สองทางทั้งหมดเลยนะ เพราะนั้นอย่าไปซื้อผิดล่ะเพราะราคาก็แตกต่างกันอยู่นะ การใช้งานก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับก็คือจะเป็นสวิตช์สองตัวนี้เนาะที่เราจะเจอกันบ่อยๆโอเค ทีนี้นะครับอ่ะขอสไลด์ถัดไปนะครับ อ่าอย่างที่ คุยไปตอนต้นเนาะว่าเราจะมาพูดถึงสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับที่คอยทำหน้าที่เปิดปิดไฟ แบบอัตโนมัติเนาะเมื่อ ฟ้ามืดนะฟ้ามืดหรือตกเย็นอะไรอย่างเงี้ยอ่าไฟจะติดขึ้นมาเอง พอสว่างเนี่ยก็ จะดับนะครับอันนี้คือหน้าที่การทำงานของตัวนี้ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเราจะเรียกว่าสวิตช์แสงแดดนะครับหรือถ้าเป็นทั่วๆไปเขาเรียก photo switch อ่า photo switch ก็คือมันจะทำหน้าที่เนาะคอยเปิดปิดนะครับโดยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงอยู่ อ่า อย่างเช่นถ้ามีแสงน้อยหรือแบบเวลาใกล้ใกล้จะมืดแล้วอะไรเงี้ย สวิตช์เนี่ยมันจะเปิดนะครับก็คือเปิดเปิดหลอดไฟที่เราเอาไปต่ออ่า หรือถ้าเกิดอยู่ดีมันสว่างขึ้นมา คือตอนเช้านะแดดมาแล้วอะไรเงี้ย สวิตช์ตัวนี้มันก็จะสั่งปิดไฟนะครับเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเลยปล่อยทิ้งไว้เลย อ่าโอเคทีนี้เราไปดูถัดไปครับ ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกนะเราจะนิยมนะครับมาเปิดปิดไฟ กับพวกประตูหน้าบ้านเนาะไฟถนนไฟสนามนะ ไฟระเบียงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะติดอย่างนี้กันนะครับเพราะว่าเราก็ด้วยความขี้เกียจเนาะ ขี้เกียจเดินไปเปิดอ่ะอยากให้มันติดเองนะครับก็สามารถเลือกซื้อ photo switch มาใช้งานได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ทำงานของมันเองเลยนะคือไม่อยู่บ้านเนี่ยมันก็สามารถเปิดได้เลย ก็ เข้าเหมาะนะเหมาะนะใช้กับไฟหน้าบ้านเนี่ยเหมาะเลย ไม่ต้องไปเปิดนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ด้วยนะ จับต้องได้จับต้องได้ โอเคอ่ะทีนี้ถัดไปครับ สวัสดีคนดูด้วยนะ ใครเคยเรียนครับมาทักทายกันได้เนาะคุณ อะไรเนี่ยทัก สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ใครเคยเรียนด้วยกันก็ทักทักทายคุยกันได้นะครับ อ่าโอเคก็คือสไลด์นี้นะครับก็คือจะพูดถึงการต่อวงจรสวิตช์ photo switch นะ อ่ะ ก็คืออุปกรณ์ที่ขายเนี่ยทั่วๆไปนะวง photo switch เนี่ยมันคืออ่าก็จะมีหลายแบบนะครับมันจะมีวงจรการต่อหรือพวกไดอะแกรมเนี่ยเขียนอยู่แล้วแหละว่าเอ้ยต้องต่อยังไงนะครับอ่า โดยโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมี photo switch นะจะมีสายออกมาอยู่ทั้งหมดสามสาย นะครับก็คือจะมีสายสีดำ มีสายสีขาวแล้วก็สายสีแดงนะครับซึ่งตัวมันนะตัวมันนะครับสามารถต่อพ่วงกัน อ่า หลายๆหลอดได้นะครับต่อกันหลายๆหลอดได้แต่ อย่าให้เกินพิกัดของ photo นะ อ่าก็คืออาจจะมีมันจะมี photo ห้าร้อยวัตต์หรือพันวัตต์อะไรเงี้ยอย่าต่อจนเกินไม่งั้น photo switch พัง นะครับ พังก็ใช้งานไม่ได้เลยนะ อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวถัดไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า มาดูภาพกันดีกว่าเนาะดูดูภาพวงจรกันดีกว่า อ่านี่เลย อันนี้คือจะเป็นรูปวงจรเนาะวงจรนะครับวงจรของเขาก็คือจะมีอย่างที่บอกมีสายสีดำนะสายสีขาวแล้วก็สายสีแดงโอเคไหมอันนี้เป็นเป็นวงจรการต่อก่อน นะครับ ซึ่งสายสีดำเนี่ยเราจะเห็นเนาะว่าในในในสไลด์นะครับเราจะเอาลายเนาะลายจากเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ต้องคุมหลอดไฟได้นะครับส่วนใหญ่ก็สิบแอมป์ นะดึงลายมานะครับเข้ามาที่สายสีดำ จากนั้นก็คือดึง neutral จากตู้ main บ้านแล้วนี่แหละเอามาเข้าที่ตัว photo switch นะครับ ถัดมาก็คือ photo switch เนี่ยมันจะมีสายสีแดงอยู่นะครับสายสีแดงตรงนี้เราจะเอาไปต่อเข้ากับ load ที่เราต้องการควบคุมนะซึ่งก็คือหลอดไฟของเรานั่นเอง นะ แล้วก็ neutral จากหลอดไฟก็คือต่อเข้าที่ neutral ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นวงจรการต่อภาพรวม เห็นไหม ถัดมานะครับก็คือจะเราจะมีการมีวิดีโอเนาะมีวิดีโอนะครับคอย ดูแล้วกันอ่ะดูนะว่า ต่อยังไงนะครับแล้วก็การทำงานของมันจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวรับชมได้เลย
วันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบนะครับลองต่ออตัว photo switch นะครับเข้ากับหลอดไฟเนาะ ซึ่ง photo switch เนี่ยเราก็จะใช้กันมากเลยนะครับในการควบคุมหลอดไฟหน้าบ้านเนาะให้ ให้มันติดนะครับตอนที่ฟ้ามืดนั่นเองนะครับ โดยเวลาเราซื้อตัว photo switch มามันก็จะมีสายอยู่สามสายเนาะมีแดงขาวแล้วก็ดำ นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน อุปกรณ์ในวันนี้ของเราก็จะมีหลอดไฟนะครับมี photo switch แล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟของเรานะแล้วก็จะมีตัวอันนี้จะไว้ครอบเนาะ เวลาวิธีการต่อนะครับก็คือให้เรานะครับดึงไฟเนาะลายนะครับ เข้าที่สายสีดำนะครับของตัว photo switch เนาะเข้าที่สีดำนี้ปึ๊บ อ่า และ ต่อ neutral นะครับเข้าที่สายสีขาวของ photo switch ตัวนี้มันจะมีสายสีขาวอยู่นะ โอเคอ่ะเราก็ต่อไปอย่างนี้นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับก็คือมันจะเหลือสายสีแดงนะครับซึ่งสายสีแดงตรงนี้เราจะเอาไปต่อเข้ากับหลอดไฟที่เราต้องการควบคุมอ่าเราก็ต่อไปเลยปึ๊บอย่างนี้อย่างนี้เป็นหลอดไฟของเรานะ ก็ต่อลายเข้าไป ป๊าบอ่า ทีนี้นิวอ่าหลอดไฟนะครับมันยังขาดสาย neutral อยู่นะครับเราก็จะเอา neutral ให้หลอดไฟนะครับก็ตึต่อ neutral ให้หลอด ปึ๊บอ่ามันก็จะได้ลักษณะการต่อประมาณนี้ สีดำเอาลายเข้าเนาะอ่าแล้วก็สีแดงต่อเข้าหลอดไฟ สีขาวเอา neutral เข้าด้วย อ่า ทีนี้เรามาดูการทำงานกันนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นเห็นไหมเปิดเบรกเกอร์ขึ้น อ่า คือตอนเริ่มทำงานนะครั้งแรกของตัว photo นะครับไฟมันจะติดก่อนนะ อ่านี่มีแดดอยู่เนาะไฟยังติดอยู่ มันจะหน่วงเวลาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่ามันจะดับไหม อ่ะ ก็คือเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็จะนานหน่อยนิดนึงนะ ทีนี้มันดับแล้วที่มันดับนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีแดดเนาะก็คือเหมือนสว่างอยู่นะครับตัว photo switch มันจับได้ว่ามีแดดนะครับมันก็ยังไม่เปิดไฟยังไม่สั่งเปิดไฟ ทีนี้เมื่อเกิด ฟ้ามืดนะหรือเข้าช่วงเย็นแล้วเราไม่ต้องไปนั่งเปิดไฟแล้ว นี่นะครับอันนี้คือกล่องเนาะเราจะมาครอบ photo switch นะครับเพื่อทำให้ photo switch เนี่ยไม่ได้รับแดดเนาะ ดูครับมันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ครอบไปแล้วนะมันก็จะรอเหมือนกันนะครับรอเหมือนกันแต่ไม่นานมาก ก็รอไป นี่ตอนนี้สมมุติว่ามันไม่มีไม่มีแดดนะไม่มีแดดนะครับแดดหายไปนะครับ ตัว photo switch มันก็จะมีการหน่วงเวลานิดนึง ก็จะประมาณหนึ่งนาทีเหมือนกันนะเกือบนาทีได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นไงครับเมื่อฟ้ามืดเนาะไฟก็จะติดเองโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าก็นี่จะเป็นการทำงานของตัว photo switch เนาะที่ใช้ติดตามไฟหน้าบ้านกันนะครับ
อ่ะก็ดูวิดีโอกันไปแล้วเนาะอ่าเป็นไงครับ ต่อไม่ยากนะต่อไม่ยากก็คือ photo switch เนี่ยมันมีแค่สามสายเองเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นในคลิปเนี่ยมันจะค่อนข้างหน่วงเวลานานนิดนึงนะมันจะมีบางตัวที่หน่วงเวลาเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องไปเลือกซื้อกันอีกทีหนึ่งโอเคไหม อ่าโอเคนะครับก็ จบไปแล้วเนาะกับคลิปวิดีโอนะครับการต่อ photo switch เนาะ ก็จะเป็นถัดมานะครับก็จะเป็นช่วงถามตอบเนาะเกี่ยวกับข้อสงสัยเกี่ยวกับไฟฟ้าภายในอาคารเนาะหรืออะไรก็ได้เนาะ สามารถถามตอบได้เลยนะตอนนี้นะครับพิมพ์มาได้เลยนะจะพยายามตอบให้ คนดู สวัสดีนะครับเออ มีช่วงถามตอบนะครับมามีข้อสงสัยอะไรเราพิมพ์มาคุยกัน นะครับ มีไหม เออเหมือนจะไม่มีคนถามเลย สวัสดีครับ เออ เออทักทายกันได้นะใครที่เคยเรียนกันไปนะครับ โอเค ถ้าไม่มีใครถามเลยนะครับ อ่ะ ก็มาขอแนะนำ ต่อจากสวิตช์แทนเบรกเกอร์ได้ไหม ต่อจากสวิตช์ต่อจากสวิตช์แทนเบรกเกอร์ ไม่ได้นะครับ อ่า เอาสวิตช์ไปแทนเบรกเกอร์ไม่ได้นะ เนื่องจากนะครับสวิตช์เนี่ย ทนกระแสได้ค่อนข้างต่ำนะ ไม่ได้สูงมากนะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้แทนเบรกเกอร์เนี่ย อาจจะทำให้ตัวสวิตช์เนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ มันทนได้แค่ สิบหก แอมป์เอง นะมันก็คุมได้ไม่กี่อย่างอ่ะ หลอดไฟเนี่ยเหลือๆนะ เพราะฉะนั้นต่อแทนกันไม่ได้นะครับ มีอีกไหม มีคำถามอีกไหม คุณปิยวัฒน์เนาะเมื่อกี้ถามมา โอเคไหม อ่ะใครมีคำถามสงสัยอีกไหมครับเกี่ยวกับไฟฟ้า อ่าถ้าใครมีถามมาได้เลยนะถามมาได้เลยนะครับ อ่าก็คืออ่าถ้าไม่มีใครอ่าครับผมถ้าไม่มีใครถามเนาะก็เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะใครสงสัยไปถามในเพจได้นะครับจะมีแอดมินตอบให้ อ่าทีนี้นะครับพอดีเรามีโปรโมชั่นแนะนำเนาะโปรโมชั่นแนะนำเป็นวิชา control นะครับใครที่สนใจเรียน ไฟฟ้า control นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ นะครับ สามารถเม้นนะเม้นนะเม้นได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะใครสนใจเรียนนะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ใครสนใจพิมพ์สนใจเข้ามานะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปพูดคุยนะว่ามีโปรโมชั่นเป็นยังไง นะครับหรือจะทักเข้ามาในในเพจก็ได้นะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับวิชาไฟฟ้า control นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางเพจเลยหรือจะทางไลน์ทางโทรศัพท์นะครับเรามีทุกช่องทาง ซึ่งเดี๋ยวนี้เฟซบุ๊กเรานะครับมีโรงเรียนเรามีทำ YouTube นะครับสามารถ คิว อาร์ Code สแกนได้เลยข้างบนเห็นไหม มีตัวการ์ตูนชี้อยู่นะครับ ก็ในนั้นก็จะมีเกี่ยวกับเนื้อหาเนาะเกี่ยวกับความรู้ทางด้านไฟฟ้าแอร์ก็มีนะมีแอร์มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมอเตอร์อ่าสามารถเข้าไปดูได้นะครับใครสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยล่ะ ก็ถ้าใครไม่มีคำถามอะไรแล้วนะครับก็วันนี้ Live สดครั้งที่ยี่สิบเนาะอ่า ก็ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอจบ Live สดกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ